สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมหลังในช่องหลัง ซี เอช รายการที่จะมอบความสนุกความบันเทิงให้กับเพื่อนๆกับเกมรูปหลากหลายรูปแบบครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าไททัน อาเธอร์ต่อกันเลยทีเดียวครับผมอ่าสวัสดีเพื่อนๆที่ อยู่ประเทศไทยแล้วก็สบายดีเพื่อนๆที่อยู่สปป.ลาวแล้วก็สวัสดีที่อยู่เกาหลีหรือต่างประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยครับผม ไททันอาเธอร์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยทำคลิปไปแล้วครับผมแต่ว่าแม่จังหวะการสู้จริงมันไม่ค่อยมีเนาะการทำ damage การทนทานก็จะไม่ค่อยเห็นกันวันนี้ก็เลยจะทำเพิ่มเติมให้มาอีกหนึ่งคลิปครับผม เพื่อที่จะเห็นภาพชัดเจนก็คือเดี๋ยวย้ำกันก่อนครับผมว่าอาเธอร์ของผมเนี่ย เลเวลสิบเก้าแล้วแล้วก็มีปืนเลเวลแปดแล้วก็เลเวลสิบสี่เนาะ แล้วก็โมดูลธรรมดา วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมซึ่งผมเนี่ยมากับน้องมาร์คครับผมอ่า น้องมาร์คลูกชายผมเองเอาโอเคน้องมาร์คแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องมาครับ
อ่าวันนี้แล้วน้องมาร์คอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
แปดปีครับ
เอาแล้ววันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนล่ะครับ
วันนี้ผมหยุด
อ่าหยุด หยุดก็เลยมาช่วยป้าทำคลิปเนาะ โอเคครับผมซึ่งออหมิงของเราวันนี้ครับผม เดี๋ยวผมดูข้อมูลออหมิงแป๊บหนึ่งเนาะแล้วผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าออหมิงที่มาสู้ก็คือ ไอ ดี หลักของผมนั่นเองครับผมอ่าเราไปดู ไอ ดี หลักของผมนั่นเองก็คือไปดูที่ อ่า นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเนาะว่าเลเวลเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งโอเคออหมิงของผมนี่ก็เลเวลสี่สิบหกแล้วครับผม ครับผมแล้วก็มีปืนเนาะเลเวลเก้าสองกระบอกขนาดเล็กแล้วก็เลเวลสิบกว่าสองกระบอกขนาดใหญ่โมดูลนี่ เต็มครับโมดูลนี่อัปเกรดมาบ้างแล้วโมดูลซื้อเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเอาไว้ข้างๆเนาะว่าจะสู้กับเจ้าตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าการต่อสู้เนี่ยคือไม่ได้สู้ขนาดเอาเป็นเอาตายนะก็คือทดลอง damage กันเฉยๆครับว่าเป็นแบบไหนโอเคน้องมาร์คพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่างั้นในเมื่อพร้อมแล้วเรา
แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่าช่วยกันทำมาหากินจริงๆครับผมอย่าลืมนะครับผมรักกันไม่ข้ามโฆษณาเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่า ทดสอบดูว่ามันจะเป็นยังไง เอาละครับผมตอนนี้เราก็จะมาลองดูกันที่ว่าเมื่อไททันของผมเนี่ยเจ้าตัวมีเกราะเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้ไม่ค่อยเห็นภาพเดี๋ยวเราจะมาสู้กับออหมิงครับผมโดยที่เราจะให้ออหมิงยิงดูก่อนครับผมว่าเราเนี่ยจะมีความทนทานขนาดไหน โอ้ยขออภัยเพื่อนๆเลยครับผมแล้วเกิดการจามกันขึ้น ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้น้องมาร์คเนี่ย ลองยิงดูก่อนโอเคน้องมาร์คบินขึ้นมายิงเลย นี่ครับเราจะดูสิว่าเราจะลดขนาดไหนยิงสิครับผม ยิงเรื่อยๆเลย โอเคนี่ครับผม อ่าอันนี้คือเราไม่ได้เปิดเกราะเนาะเราก็จะยุบประมาณนี้คราวนี้ผมจะปิดเกราะครับผม อ่าลองดูเลยนะครับผม ยิงเลย เห็นไหมครับผม อ๋อหมิงที่มีเลเวลสูงกว่าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะสูงกว่าเกือบสิบขั้นเลยนะก็ไม่สามารถยิงเราได้ยิงมาเรื่อยๆครับผมยิงมาเรื่อยๆเลยทำไมยิงมาเรื่อยๆเลย นี่ครับผมเราก็จะมีเกราะต้านทานเอาไว้ได้เนาะ โอเค คราวนี้ครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันที่ว่าเวลาผมยิงออหมิงยืนบินอยู่ก่อนที่ นี่ครับผมหลายๆคนบอกว่าอ่าแล้วปืนเราจะแรงไหมมันก็ขึ้นอยู่กับการอัพด้วยคราวนี้ผมจะยิงออหมิงในขณะที่ออหมิงเนี่ยบินอยู่เนาะ นี่ครับน้องมาร์คอยู่เฉยๆก่อนนะ อ่านี่ครับผม ปืนผมเลเวลแปดเลเวลเก้าเนาะเป็นปืนกลยิงแป๊บเดียวก็ครึ่งหลอดครับผมแต่คราวนี้มันอยู่ที่ว่าออหมิงเนี่ยเมื่ออยู่กลางอากาศเนี่ย มันจะค่อนข้างอ่อนเนาะเพราะตอนนี้ไม่มีแต้มป้องกันกลางอากาศแล้วด้วยการปรับใหม่เนาะเพราะต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าอ๋อหมิงลงมาข้างล่างครับผม ลงมาเลยลงมาเลย นี่ครับ แล้วคราวนี้เรามายิงตอนออหมิงมีแต้มป้องกันบ้างครับผมออหมิงจะมีแต้มป้องกันด้านล่างครับผมนี่ เห็นไหมครับความแรงมันยุบขนาดนี้แล้วมาดูกันที่ครับว่าคราวนี้เห็นเลยครับผมว่าแรงจริงเนาะถ้าตัวต่อตัวสู้กันตอนนี้ออหมิงสู้เราไม่ได้แน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาดูซิว่าออหมิงจะใช้เวลายิงเรานานขนาดไหนโอเคออหมิงขึ้นมาบินยิงเลย ยิงจนกว่า ของ ฟ้าจะตาย นี่ครับผม น้องมาร์คนี่ก็มาช่วยเล่นเฉยๆนะครับผมก็เป็นลูกชายเนาะก็จะได้ทดสอบกันครับผมนี่ครับยิงไปเลยครับผมยิงไปเรื่อยยิงจนกว่า
Okay.
จะตายเนาะ โอเค แล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวผมจะเดินไปใกล้ๆเนาะให้ออหมิงยิงแล้วก็เราจะไปดูการระเบิดพื้นกันบ้างเนาะว่าระเบิดพื้นขนาดไหนเป็นอย่างไร อืม นี่ครับ ทนถึกแน่นอนครับผมคนที่มีอาเธอร์ก็อัปเกรดให้ดีๆครับผม นี่ครับ โอเคตอนนี้โล่ผมแตกยังเนาะ หืม อ่าตอนนี้โล่เราก็แตกไปแล้วเนาะก็ยิงเข้าเนื้อ มันก็จะยิงเข้าเนื้อเราเนาะโอเค ตอนนี้เอาหมิงลงมาเลยลูก ในระยะร้อยเมตรเนาะเราต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วลองดูว่าระเบิดพื้นครั้งหนึ่งเนี่ยมันแรงขนาดไหนเนาะ นี่ครับผมระยะนี้ปึ๊บ นี่ครับผมพลังยุบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถึงแม้ว่าไททันเกราะของผมเนี่ยจะมีเลเวลต่ำแต่การระเบิดพื้นนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรง โอเค คลิปนี้เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจกันแล้วเนาะว่าเป็นแบบไหนเนาะลักษณะการยิงกันอะไร โอเคครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วครับผม ตอนนี้กิจกรรมต่างๆก็มีมากมายเนาะ กิจกรรมเยอะมากๆเลย เพื่อนๆทำถึงไหนกันบ้างแล้วเนาะ ก็ขอให้ อ่า ประสบความสำเร็จและได้ของรางวัลกันเยอะแยะครับผม นี่กิจกรรมตอนนี้ผมก็ยังไม่ถึงไหน เพราะว่ายังไม่ค่อยได้เล่นเนาะ โอเค เดี๋ยว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะให้น้องมาร์คเนี่ยพูดปิดคลิปให้แล้วกันเนาะ อ่าโอเคน้องมาร์คปิดคลิปให้ป๊าป๊าหน่อยเร็ว
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องป๊าป๊าผมด้วยนะครับ
ช่องอะไรลูก
หลังซีเฮดครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้ผมกับน้องมาร์คก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ